สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้จะข้าวอีกเช่นเคยนะบอกในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Ineffa เปิดดีไหมนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า Ineffa เป็นหนึ่งในตัวละครที่ พูดตามตรงว่าเป็น mechanic ใหม่เนาะคือนางเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างปฏิกิริยาธาตุใหม่ขึ้นมาเลยนั่นเองนะจริงๆแล้วมันก็คือชาร์จไฟฟ้าอัปเกรดนั่นเองนึกถึงนิลูก็ได้นิลูมันก็เปลี่ยนจากมะเฟืองปกติเป็นมะเฟือง Pro Max ใช่ไหมตัวของ Ineffa เนี่ยมันก็เปลี่ยนจากชาร์จไฟฟ้าเป็นชาร์จไฟฟ้า Pro Max นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครของนางกันนะครับแต่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่เจาะลึกเท่ากับคลิป full guide เพราะในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายการทำงานของสกิล Ineffa แล้วก็ปฏิกิริยา Lunar Charge นะครับก็พูดถึง damage ของนางนิดๆหน่อยๆเนาะซึ่งก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งครับสำหรับใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll ครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกัน ทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คและที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนั้นโอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องพูดถึงปฏิกิริยา Lunar Charge กันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะอธิบายสกิลของ Ineffa เนาะโดย Lunar Charge จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราใส่ Ineffa เข้าไปในทีม แค่นั้นเลยนะครับ มันจะเปลี่ยนการชาร์จไฟฟ้าให้เกิดเป็น Lunar Charge แทน แล้ว Lunar Charge คืออะไร Lunar Charge ครับผมมันเป็นปฏิกิริยาที่ถูกสร้างขึ้นโดยการเอาน้ำมาผสมกับไฟฟ้านะครับมันจะกลายเป็น Lunar Charge นะครับโดยจะทำ damage คล้ายกันกับชาร์จไฟฟ้าครับแต่วงจะกว้างกว่าพอสมควร โดยมอนตัวเดิมเนี่ยจะโดน damage ในทุกๆ 2 วินาทีนะครับผมนะจนกว่ามันจะหมดปฏิกิริยาไปเลยนะแล้วก็ damage ของ Lunar Charge เนี่ยครับเป็น damage ที่ติด cri ได้และไม่สนเกราะนะครับสาเหตุที่ไม่สนเกราะเดี๋ยวผมแปะตารางให้ดูนะครับอันนี้คือตารางการคำนวณ damage ของ Lunar Charge โอเคถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะเนี่ยไม่ต้องซีเรียสโอเคป่ะเอาเป็นว่าในตารางนี้ไม่มีการคำนวณกับเกราะของมอน เพราะงั้น damage ที่ตัวของ Lunar Charge ทำออกไปมันคือ damage จริงนะครับคือไม่สนเกราะเลยแบบว่าทำ damage แบบ damage จริงอ่ะและ damage ของ Lunar Charge เนี่ยครับเกิดจากการที่เอาตัวละครในทีมทุกตัวที่มีสิทธิ์ทำ Lunar Charge ได้แรงที่สุดเอามารวมกันนะครับผมนะก็ผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในทีมที่มีอายาโตะฟิช
ยาเอะแล้วก็ Ineffa แล้วกัน คือมันมี 3 ตัวที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็น้ำตัวเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกตัวละครเนี่ยสามารถทำให้เกิด Lunar Charge ได้หมดเลยนะครับในทีมนี้ แล้วมันก็จะเอาตัวละครที่ทำ Lunar Charge มารวมกันเป็น damage Lunar Charge อันเดียวนะครับผมนะ นอกจากนี้ตัวของ Lunar Charge ครับยังพึ่งพาชำนาญธาตุน้อยกว่าชาร์จไฟฟ้านะครับผมอย่างในตารางที่ผมให้ดูนะครับอาจจะงงนิดนึง แต่เป็นว่า EC เนี่ยคือ Electro Charge นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของชาร์จไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งตอนที่เรามี EM อยู่ที่ 1,000 เนี่ยครับ มันจะ buff ความเสียหายชาร์จไฟฟ้าอยู่ที่ 633.3% นะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ Lunar Charge หรือว่า LC ที่อยู่ทางขวาเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณมี EM 1000 มันจะ buff เพียงแค่ 261.3%นั่นเอง แล้วก็ตัวของตารางนี้นะครับผมนะมาจากช่อง s a j f 77 นะครับผมนะเป็นช่องต่างชาติเนาะ ไปกดติดตามเขาก็ได้นะ ประมาณนี้อันนี้คือที่ผมย่อยมาให้นะครับสำหรับตัวของ Lunar Charge ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เพราะงั้นทีนี้เรามาดูตัวของการทำงานของสกิล Ineffa กันดีกว่าครับ การโจมตีปกติของ Ineffa ไม่มีอะไร เพราะงั้นผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันครับ มากันที่ตัวของสกิลธาตุกันก่อน ตัวของสกิลธาตุนะครับผมนะ เข้าใจง่ายพอสมควรครับ คือเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะทำ damage ไฟฟ้า AOE 1 ครั้ง จากนั้นเนี่ยครับมันจะเรียกตัวของ bot ออกมานะครับผมนะช่วยโจมตี พร้อมกับสร้างโล่ 20 วินาที โดยที่ตัวของ bot นะครับจะช่วยตีเป็น damage AOE ทุกๆ 2 วินาทีนะครับผมนะ cooldown ของสกิลนี้อยู่ที่ 16 วินาที และมี duration อยู่ในสนามเนี่ยอยู่ที่ 20 วินาทีครับ ดังนั้นเนี่ยตัวของโล่สามารถวนได้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าตัวของความเขาเรียกอะไรนะความอยู่นานเนาะตัวของระยะเวลาโล่duration ของโล่เนี่ยมันยาวกว่า cooldown นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถวน rotation ได้ โดยที่โล่ไม่แตกไปก่อนนะครับผมยกเว้นว่าคุณจะโดน damage แรงเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะโดยความหนาของโล่เนี่ยก็ค่อนข้างสูงในระดับที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ตัวของ damage ที่สร้างออกมาอยู่ในตัวคูณที่แถวแถว100เกือบ 200%ต่อฮิตนะครับซึ่งไม่แย่สำหรับตัวละครที่เล่นปฏิกิริยาธาตุแต่ว่าตัวของสกิลเนี่ย100เกือบ 200%นะครับในส่วนของตัวคูณ ซึ่งทำทุกๆ2วิเนาะส่วนท่าไม้ตายครับผมนะ เวลากดเนี่ยจะสร้าง damage ไฟฟ้า AOE อันเบอร์ออกมานะครับ damage แบบเป็น1,000%เลย และนอกจากนี้เนี่ยจะ summon bot ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมี bot อยู่แล้วในสนามเนี่ยก็จะทำการ reset เวลาให้นะครับผมนะก็คือ reset เวลาของ bot ให้เหลือศูนย์ให้ โดย cooldown ของท่าไม้ตายจะอยู่ที่ 15 วินาที และมีการใช้พลังงานอยู่ที่ 60 หน่วยนั่นเอง มาดูกันที่พรสวรรค์กันบ้างครับผมนะกับพรสวรรค์แรกเลย เมื่อตัวของ Ineffa กดท่าไม้ตาย ทุกตัวละครในทีมของเรานะครับผมนะจะได้รับชำนาญธาตุ 6%ของ ATK Ineffa เป็นเวลา 20 วินาทีนั่นเอง ก็ง่ายๆครับผมสมมุติว่าคุณมี ATK อยู่ที่ 2,000 หน่วย
ชำนาญธาตุ 6%ของ 2,000 เนี่ยก็คือ 120นั่นเอง ตัวของ Ineffa ก็จะแจก 120 หน่วยที่เป็น EM ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมนะแต่ถ้าเกิดว่า Ineffa มี ATK ถึง 3,000 ตัวของชำนาญธาตุที่แจกออกไปก็จะเป็น 180 หน่วยนะครับผมนะ ซึ่งไม่มีเพดานนะครับ ดังนั้นยิ่ง ATK สูงยิ่งแจกชำนาญธาตุเยอะนั่นเอง แต่ตัวของ Ineffa เนี่ยครับไม่ควรใส่ EM ล้วน และไม่ควรใส่ ATK ล้วนด้วย เพราะว่าตัวของ damage Lunar Charge แล้วก็ damage ของตัวนายเองเนี่ยครับมันสามารถติด cri ได้เนาะดังนั้นก็ควรจะใส่ cri rate cri dam ลงไปด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ยัดแต่ชำนาญธาตุนะเพราะว่ายัดชำนาญธาตุเยอะไปมันไม่แรงนะครับสำหรับปฏิกิริยา Lunar Charge นะ passive อันถัดมาครับนั่นก็คือเมื่อตัวละครในทีมทำให้เกิดชาร์จไฟฟ้า มันจะถูกเปลี่ยนเป็น Lunar Charge อย่างที่บอกไปเนาะและทุกๆ 100 หน่วยของ ATK Ineffa จะไปเพิ่ม Base Damage ของ Lunar Charge ครับ 0.7% สูงสุดอยู่ที่ 14%หรือก็คือตอนที่ Ineffa มี ATK 2,000 หน่วยนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็น passive ที่ค่อนข้างโกงนะ เพราะว่าอันนี้มัน buff base damage เลยนะครับผม แล้วยิ่งตัวของ Lunar Charge เนี่ยมันสามารถตีทะลุเกราะได้ด้วย ถือว่าเป็น passive ที่ค่อนข้างดีครับ และ passive เป็นสุดท้ายครับ อันนี้โกงโคตรๆแม้ว่าจะโดน nerf มาแล้วก็ยังโกงอยู่ดีนะครับผมนะ โดย passive อันนี้ก็คือ เมื่อเกิดเมฆ Lunar Charge ขึ้นมาในสนามนะครับ เมื่อตัวของบอท Ineffa ครับทำการโจมตีในตอนที่เพิ่งเกิดตัวของ Lunar Charge ไปเนี่ย Ineffa จะปล่อยการโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งการโจมตีครับ เป็นการโจมตีพิเศษ โดยจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าแบบ AOE เท่ากับ 65% ของ ATK Ineffa และที่สำคัญ damage นี้นับเป็น damage Lunar Charge แปลว่า damage ที่มาจากบอทและ damage ที่ออกจาก passive นี้ตีทะลุเกราะครับ เวอร์ไหม ก็คือตัวของบอทคือเวลาปกติเนี่ยเรากด skill ธาตุมันจะเรียกบอทมาอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอกับ passive นี้เนี่ยมันทำให้บอทสามารถตีทะลุเกราะได้นะครับผมนะ นี่ก็คือภาพรวมของ C0 นะครับ ซึ่งผมจะขอยังไม่พูดถึงกลุ่มดาวเนาะเราค่อยพูดอีกทีคือตอนคลิป full guide เลยนะครับผมนะดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดู full guide ตัวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย แต่โอเค เรามาสรุปภาพรวมของตัวละครกันดีกว่านะครับผมนะ ว่า Ineffa น่าเปิดหรือเปล่านะครับ Ineffa เนี่ยครับนางถือเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอยู่ใน tier เดียวกันกับเอสโกเฟียแต่เป็นตัวละครที่ มีความหลากหลายมากกว่าเอสโกเฟียครับคือเอสโกเฟียเนี่ยบังคับว่า ต้องเป็นตัวละครที่เล่นแช่แข็งเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่า Ineffa เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ไฟฟ้าและน้ำล้วนในทีมนะครับ อันนี้คือข้อดีคือเราสามารถเล่นเป็นแบบไฟฟ้าน้ำไฟ ไฟฟ้าน้ำไม้อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย คุณ get ไหมก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นทีม Vapor Load หรือว่าจะเล่นในส่วนของทีม Hyper Bloom ตัวของ Ineffa สามารถไปเล่นได้นะครับผม เพราะงั้นถามว่าน่าเปิดไหม กรณีที่คุณเนี่ย บิวทีมของ main DPS ครบทุกธาตุแล้วเนี่ย ผมคิดว่าก็น่าลงทุนกับตัวของ Ineffa เหมือนกัน หรืออยากจะเปิดตัวของ Ineffa มาเพื่อลง Stygian Onslaught ก็ได้นะครับ หรือว่าเลไลแดงนั่นเอง เพราะว่าตัวของ Stygian Onslaught ใน patch หน้าเนี่ยครับ มันบังคับชาร์จไฟฟ้าห้องหนึ่งเนาะมันเป็นบอสเต่าที่ให้เล่นชาร์จไฟฟ้านะครับผมก็ ใครอยากจะเปิดก็เปิดแล้วกันนะครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้กากเลยนะครับพูดตามตรงว่ามันอยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางเก่งด้วยซ้ำเพราะว่าจาก damage ที่คำนวณมานะครับผมนะผมแปะภาพ damage ให้ดู คุณจะเห็นได้ว่า damage ต่อวินาทีนะครับ DPS ของทีมค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่นะครับอยู่แถวแถว7-8 หมื่น บางทีมเนี่ยอย่างทีมนิวเลตเนี่ยขึ้นไปถึง 90,000 กันเลยทีเดียวเชียวนะครับแม้ว่าอาจจะไม่แรงเท่ากับ base team ของนิวเลตแต่ถือว่าแรงในระดับหนึ่งอยู่ดีนะครับและนี่คือกรณีที่ Ineffa เนี่ยครับเขาใส่แค่อาวุธ 4 ดาวนะถ้าเกิดว่า Ineffa ไปถืออาวุธประจำตัวมันจะแรงขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำกราฟมาเนาะแต่ว่าตัวของ Ineffa เนี่ยมันแรงกว่าเย่หลานด้วยซ้ำนะครับในทีมคอลีนหรือว่าในทีมที่ใช้เย่หลานกัน ดังนั้นเนี่ยถามว่าโหดไหมถ้าเรียกว่า damage แรงกว่าเย่หลานก็คงจะเก่งแหละครับแต่ว่ามันอาจจะไม่หลากหลายเท่ากับ sup DPS ที่มากความหลากหลายเหมือนพวกฟรีนะหรือเย่หลานอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่หลากหลายเท่าพวกนั้น แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป bye bye ครับผม